มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือแก้มไปเดินงานเกษตรมาเมื่อวานนะคะ ทุกคน แก้มก็เลยวันนี้จะมาเปิดกล่องให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะอ่า อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคน แก้มก็ตอนแรกแก้มตั้งใจจะไปอ่า จะไปหาน้องแคคตัสที่แบบว่าราคาถูกแล้วก็ต้นที่แก้มยังไม่มีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เมื่อวานนี้ก็จะมีที่เจอก็จะมีประมาณ สามร้านสี่ร้านนะคะ ซึ่งเอ่อแก้มก็มีเกือบหมดแล้วทุกคนนะคะ แล้วก็มีบางตัวที่แก้มได้มานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แก้มก็จะได้ทั้งไม้ใบแล้วก็น้องแคคตัสนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อวานนี้แก้มได้อะไรมานะคะ ชะแดมร้านแรกนะคะ ที่แก้มไปนะคะ ทุกคนก็เออได้มาสองต้นนะคะ ได้มาสองต้น เพราะว่ามันเป็นไม้ตลาดนี่แหละทุกคน แล้วก็ไม้ไซส์ใหญ่ ซึ่งไม้ไซส์ใหญ่เราก็ไม่กล้าซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวหมดเยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวหมดเยอะ เพราะว่าที่บ้านก็มีเริ่มพยายามเลี้ยงไซส์เล็กไปนะคะ นี่นะคะ ต้นที่แก้มได้ก็คือน้องคริสค่ะ นี่พอดีต้นนี้แก้มไม่มีนะ พอดีที่ร้านที่ร้านนี้มีนะคะ จะเป็นน้องคริส เอ่อ น่าจะเป็นคริสสามร้อยยอด ถ้าดูอย่างนี้ หรือว่าคริสอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนเนี่ยอะน้องคริสยูโฟเบียอะไรสักอย่าง ประมาณนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาสองต้นนะคะ เผื่อตายต้นหนึ่งแล้วก็เอาไว้แบบขยายพันธุ์ด้วยนะคะ นี่เลยน้องน่ารักมาก อันนี้ได้มากระถางละยี่สิบห้าบาทนะคะ ทุกคนก็พอใจอยู่นะร้านนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ ถัดไปร้านที่สองนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ก็ได้มาประมาณสองต้น ร้านนี้จะเป็นส่วนใหญ่ในในงานเกษตรเนี่ยเขาจะเป็นร้านของน้องนักศึกษานะคะ ที่อยู่ที่เรียนคณะเกษตรศาสตร์มหาลัยขอนแก่นนะคะ เขาก็จะมีเปิดบูธเนาะหลายๆบูธนะคะ แก้มก็เข้าไปอุดหนุนน้องๆกันนะคะอ่าน้องๆก็น่ารักนะ ก็ดูแลดีมากๆนะคะ ก็ในงานเกษตรก็จะมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่อ่ามาขายเนาะแล้วก็จะมีอ่าเนี่ยแหละค่ะ น้องๆที่เรียนคณะเกษตรมหาลัยขอนแก่นนะคะ จัดช่วยกันจัดงานนี้เนาะโอเคนะคะ ร้านที่สองค่ะทุกคนนี่ได้มานะคะ โอ้ นี่ตัวนี้จริงๆแก้มมีแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาจะเขาเรียกอะไรอ่ะโดน โรคอันนั้นอ่ะทุกคน โรคที่มันเป็นโรคที่เกิดจากความชื้นเมื่อกี้นะคะ มันก็เลยแบบเนี่ยเหมือนจะตายบ้างไม่ตายบ้างแก้มรักษาอยู่แล้วก็แก้มก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ ทุกคนอยู่ที่ได้มากระถางละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นดอกสี แดงอ่าเพราะว่ายูโฟเบียตัวนี้อ่าอิชินอฟอิชินอฟเลื้อยอย่างเงี้ยนะคะอิชินอฟโลบิเวียเลื้อยเนี่ยแหละนะคะ ก็มีหลายดอกมีสีแดงสีส้มสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีชมพูอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเป็นดอกแดงนะเขาปักป้ายว่าดอกแดงเราก็เลยอ่ะโอเค แต่ที่บ้านของตัวเองอ่ะไม่รู้ว่าดอกอะไรทุกคนก็ <laughs> ก็เลี้ยงไปยังไม่ออกดอกเลยนะคะ แต่ว่าได้มาคือในนามสีชมพูเนาะ ก็ยังไม่ออกโอเค อันที่สองค่ะทุกคนนี่ จริงๆไปตามหาน้องแคคตัส แต่ว่าพอเราไปเจอต้นนี้นี่ ที่อยากเลี้ยงมานานแล้วนะคะ เขาจะเรียกว่าต้นเอ่ออะไรเงินเนาะ พรมเงินน่ะ พรมเงินแหละทุกคน พรมเงิน นี่ ใบสวยมาก จะเป็นตระกูลพวกพรม พรมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่า เนาะ อันนี้ก็ได้มากระถางละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งอยู่ในหลายต้นมากๆ แล้วก็จะ อันนี้ อ่า จะลองเอามาเลี้ยงดูนะคะ ในคลิปนี้ก็จะไม่ได้มีเฉพาะแคคตัสนะ เพราะว่าจริงๆอยากซื้อเยอะมาก อันนี้อดทนนะคะ อดใจรอเฉยๆนะ อดใจแบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่ซื้อเยอะ <laughs> ถัดไปค่ะ ต้นที่สามอ่ะทุกคน นี่เลย อันต้นนี้คืออยากได้มานานแล้ว แต่ว่าราคาแรงแก้มก็ไม่กล้าซื้อมาตลอดเลยนะคะ เวลาซื้อออนไลน์ด้วยเราก็กลัวน้องแบบแตกหักอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่คือแบบไปได้มาที่งาน แล้วทีนี้ก็เห็นเขาตั้งขายอยู่นะคะทุกคน นี่ ให้ดูคร่าวๆ ให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวแก้มเปิดให้ดูเลย น้องน่ารักมากนะคะ ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะคะ แต่ร้านนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะทุกคน โอ้โห นี่ ให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้แก้มอยากได้มานานแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ ตามเพจจะขายกันราคาแรงมากประมาณ สามสี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วขอลดเขานะ ก็อยู่ที่ราคา สองร้อยสามสิบ บาท หรือ สองร้อยยี่สิบ บาทอะ แก้มจำไม่ได้นะคะ นี่แบบนี้เลยจะเป็น อ่า แนวแนวกุหลาบหินนะคะทุกคน คือชอบส่วนตัวเพราะว่าน้องเขาเหมือนคล้ายๆแบบพวกดอกซากุระประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยทุกคนนี่ แล้วก็ราคาแรงเนาะเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยได้มาคือแบบกระถางใหญ่มาก พอใจมากค่ะ แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากนะคะ นี่น้องปะการังน่ารักมาก อันนี้ก็หักปักชำได้เลยนะคะ น่ารัก เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยงดูแล้วก็ลองขยายพันธุ์ดูนะคะ แล้วก็ร้านถัดไปนะคะทุกคน ร้านถัดไป จริงๆพยายามไม่ซื้อเยอะเพราะว่าของตัวเองมีเยอะมากๆแล้วนะคะ ร้านนี้ก็จริงๆแคคตัสก็ ก็ ก็กะว่าจะพอแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่านี่เลยไปเจอตัวนี้มาค่ะ แม่ลูกดกค่ะทุกคนหรือยิมโนแดมซีไอด่างนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมากแล้วคือได้ราคาถูกนะ นี่ปกติตอนนี้ก็แก้มไม่รู้ว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วนะ ถ้าแก้ม ถ้าแก้มเห็นลักษณะแบบตัวเองแล้วก็ลูกค้าหรือคนอื่นๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยซื้อแมมแม่ลูกเอ้ยไม่ใช่ดิยิมโนแม่ลูกดกนะ จริงๆตัวนี้เลี้ยงง่ายมากๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันขยายพันธุ์เร็วมากเนาะแล้วก็เป็นลักษณะนี้แต่ว่าเนี่ยตัวด่างเขาน่ารักมากทุกคน นี่ตัวด่างเขาน่ารักมากๆค่ะ มันคล้ายๆยิมโนด่างเลยอะแต่ตัวนี้คือน่ารักมากที่แก้มติดใจเพราะว่าเดี๋ยวแก้มพาไปดูต้นที่แก้มเลี้ยงอยู่นะตอนนี้นะคะคือน้องเราเลี้ยงแดดแดดเขาดีๆอ่ะน้องเขาจะกลายเป็นสีแดงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากแก้มก็เลยพอไปเจอต้นนี้คือแบบต้นใหญ่มากนะคะได้มากระถางละ ไม่แน่ใจ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะคะทุกคนนี่เราก็เลยจัดมาเลือกมาแบบด่างที่สุดอะไรเงี้ยประมาณสามต้นนะคะนี่น่ารักมากเดี๋ยวแก้มเดินไปเอามาให้ดูว่าอันที่แก้มเลี้ยงอ่ะเขาสีเป็นยังไงแก้มถึงติดใจนะคะทุกคน มาแล้วจ้าทุกคนอ่ะนี่เดี๋ยวแก้มเอาให้ดูนะอันที่แก้มเลี้ยงค่ะทุกคนน้องน่ารักมากๆอันนี้แก้มเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนกระถางเขาไป นี่ค่ะ คือน้องน่ารักมากเรารู้สึกว่าเลี้ยงง่ายด้วยเราก็เลยติดใจนะคะเพราะว่าส่วนตัวตอนนี้แก้มเลี้ยงยิมโนอยู่มันแบบไม่ได้สวยเหมือนตัวเนี้ย <laughs> เพราะว่าตัวนั้นแก้มเหมือนให้แดดเขาเยอะไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะยิมโนส่วนยิมโนตัวเนี้ยแดมแดมซีไอด่างเนี่ยเนี่ยยิมโนแม่ลูกดกด่างอ่ะคือสีเขาเป็นสีชมพูแบบน่ารักมากเนี่ยด่างแบบอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นะคะก็เลยติดใจไปเจอสามต้นนี้มาก็เลยเอามาอีกนะคะเอามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราด้วยนะ ถัดไปเลยนะคะทุกคนก็ อันนี้คือเป็นเป็นเขาเรียกอะไรสิ เป็นอันที่เราแบบอยากได้จริงๆนะคะ จริงๆเราอยากไปหาน้องแคคตัสแล้วก็อยากไปซื้อน้องกุหลาบมานะคะเพราะว่าปีนี้อยากลองปลูกกุหลาบเพิ่มเติมเนี่ยทุกคนนี่เราก็เลยได้น้องกุหลาบมา เดี๋ยวแก้มพามาดูนะคะที่จริงว่าจะลองฝึกเลี้ยงกุหลาบ สักสองต้นแต่ไปดูแล้วคือแบบเป็นสีที่เราบางบางบางต้นคือเป็นสีที่ตามหาอยู่ เราก็เลยได้มาสี่ต้นนะคะทุกคนเดี๋ยวแก้มจะให้ดูว่าเนี่ยเขาต้นใหญ่มากๆว่าเป็นสีอะไรบ้างนะคะทุกคนอันแรกเลย อยากนำเสนอมากเพราะว่าตอนแรกจะไปซื้อที่เพจค่ะทุกคนแต่ว่าที่เพจราคาก็แรงนะจริงๆราคาไม่แรงมากต้นเขาสวยแล้วก็ได้เลือกสีเยอะแหละแต่ว่าค่าส่งมัน เริ่มต้นที่แปดสิบบาทต้นถัดไปต้นละยี่สิบเนี้ยค่ะทุกคนมันก็จะแบบค่าส่งแรงอ่าแต่ว่าพอดีมีงานเกษตรที่ขอนแก่นนะแก้มก็เลย เอออดทนมาซื้อที่งานเกษตรก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเราได้เราก็จะไม่ซื้อที่เพจเพราะว่าค่าส่งเขาแพงเพราะเขาส่งทั้งกระถางแบบเนี้ยทุกคน ซึ่งมันหนักเนาะเนี่ยอันนี้คือแกะ อันนี้คือได้มาที่งานเกษตรนะคะสีแรกที่ที่ได้มาทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองๆทองๆออกกาแฟกาแฟนะคะเขาก็เลยเรียกว่าน้องมันเป็นดอกสีกาแฟค่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีคอฟฟี่ อุ้ยหอมด้วย โอ้ยชอบมากนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา จริงๆเขาขายกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เขาบอกว่าสองต้นขึ้นไปลดให้ สองสามต้นลดให้จะได้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนนี่ ต้นนี้เราก็เลยได้มาดู คุ้มมากๆนะคะ แนะนำซื้อแบบนี้เลยซื้อแบบ ซื้อราคาแบบหลักร้อย เพราะว่ามันจะมีพวกขายต้นละหกสิบเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่ามันได้กิ่งเดียวอ่ะ มา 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 มาเลี้ยงแป๊บเดียวมันก็บางทีมันอาจจะตาย เนี่ยแก้มแนะนำก็ซื้ออย่างนี้เลย นี่นะคะทุกคน นี่สีแรกนะ โชว์ โชว์ น้องสีกาแฟนะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีติดตุ่มอีกสองดอกค่ะ คุ้มมากๆเลย นี่ แล้วก็ต้นต่อไปที่แก้มอยากได้นะคะทุกคน อ่ะ สีต่อไปดีกว่าเนาะ สีต่อไป สีต่อไปที่อยากได้ อ่า จริงๆเราก็ชอบเพราะว่าเขา เขาเป็นสีเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เขาเรียกอะไรฮึ เป็นสัญลักษณ์ของกุหลาบเลย ก็คือต้องเป็นสีแดงเงี้ยค่ะ อืม เป็นกุหลาบแดงเนาะ นี่ นี่ แก้มก็จะได้มาต้นเท่านี้เลยทุกคน นี่นะคะ แต่ว่าเขายังไม่บานนะ แต่เขาติดตุ่มดอก จะเป็นกุหลาบแดงสดค่ะ เป็น เป็นแบบดอกใหญ่ แล้วก็กิ่ง กิ่งใหญ่ เห็นไหม แบบเนี้ย เหมือนเวลาวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ย เขาให้กันนะคะ ก็อันนี้ติดตุ่มมาสาม อันนี้แดงสดเลยนะคะ ก็เนี่ย ก็ได้มาที่หนึ่งร้อยเหมือนกันเนาะ ได้ราคาหนึ่งร้อยนะคะ เลือกมาได้ต้นใหญ่เลยทุกคน น่ารักมาก อันที่สามเป็นอันที่แก้มชอบ แก้มอยากได้ เป็นคนที่ชอบกุหลาบต้นนี้ เดี๋ยวแก้มให้ดู แดม โอ้ ต้นที่สามนะคะ เป็นสีที่ตัวเองอยากเลี้ยงมานาน แต่ว่าเคยเลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จค่ะทุกคน แต่ปีนี้จะลองตั้งใจเลี้ยงนะคะ นี่ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย เป็นกุหลาบขาวค่ะทุกคน เห็นไหมอะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ อืม อู้ นี่สีขาวนะ ในนี้สีขาวนะคะ แต่ว่าเป็นกุหลาบขาวพันธุ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็นี่ชอบ ชอบส่วนตัวนะคะ ปีนี้ก็จะพยายามเลี้ยงให้เขาแบบ อันนี้นะ ให้เขาเกิดแบบมีดอกมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูแลเขาให้ดีๆนะคะ ชอบสีขาวนะ ก็เลย เอ่อ จะลองดูนะคะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูดิ โอ้โห สีกาแฟสวยมาก เดี๋ยวแก้มจะถ่ายให้ดู เนี่ย อันนี้สีขาวนะคะ นี่ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่อยากโชว์มากๆเลยนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะ โอ้ อดไม่ได้ที่จะหอม หอมมาก หอมนะ เดี๋ยวนี้กุหลาบก็หอม ทุกคนทุกวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบกุหลาบไม่มี ไม่มีโอกาสได้ไปเดินงานอะไรอย่างเงี้ย สั่งซื้อได้นะ ตามเพจตามอะไรลองกดเข้าไปหากลุ่มขายกุหลาบอะไรเงี้ย แต่ว่าแก้มบอกเลยค่าส่งเขาเอาแบบเริ่มต้น แปดสิบ ต้นต่อไป ยี่สิบ แต่ว่ากุหลาบเขาจะมีแบบให้เลือกหลากหลายมาก มี มี two-tone อะไรอย่างเงี้ย มีสองสีสามสี มี มีกลีบซ้อนกลีบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คือหน้าหนาวหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือมีหมดเลย กุหลาบเล็กกุหลาบใหญ่มีหมดเลยนะคะทุกคน ก็ไปซื้อดู แต่ว่าอันนี้เราโชคดีก็ไม่ได้เสียค่าส่งเนาะ นี่ทุกคนนำเหนอมาก ทุกคนแก้มอยากเสนอมากต้นนี้ โอ้โห นี่ทุกคนมองไกลๆจะเหมือนสีสีชมพู แต่จริงๆ อันนี้เป็นดอกสีม่วงนะคะ ในคลิปเหมือนสีชมพูเลยมองไกลๆโหอันนี้ได้มาแบบหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดดอกเลย นี่ทุกคน นี่นะคะ ก็อยู่ที่จริงๆเขาจะให้หนึ่งร้อยนะ แต่ว่า ต้นนี้พุ่มใหญ่แล้วเขาบอกว่ามันเป็นอ่ากุหลาบเมืองเมืองหนาวอ่ะ ต่างประเทศอ่ะทุกคน เนี่ยนะคะ แล้วก็คือตุ่มดอกเขาเยอะเขาก็เลยเอากับแก้มต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะต้นนี้ จริงๆต้องแบบจริงๆอ่าถ้าถ้าเขาบอกว่าเมืองนอกอ่ะกุหลาบเมืองนอกเขาจะขายต้นละร้อยห้าสิบทุกต้นอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้จริงๆเขาลดให้แต่ต้นนี้มันพุ่มใหญ่กว่าเพื่อนก็เลยเราเลือกเอาพุ่มใหญ่เลยแล้วกันเกินมานิดหน่อยนะคะ เอามาเลี้ยงต่อ ทุกคนดูสีม่วง คือจริงๆจริงๆส่วนตัวแกไม่ได้ชอบสีม่วงนะ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าแปลก ดอกกุหลาบสีม่วงแปลกนะคะ รู้สึกแปลกอะแล้วคือสีเขาน่าจะสวยมากก็เลยโอเค เอาของแปลกมาอีกหนึ่งต้นก็คือสีม่วงเนาะส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็จะมีแบบพวกสีขาวสีแดงสีชมพูสีพีชสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เนี่ยแก้มก็เลยได้สีกาแฟแล้วน้องสีม่วงมานะคะอู้คุ้มมากนะทุกคนต้นใหญ่ นี่ แนะนำถ้าใครฝึกเลี้ยงเอาซื้อต้นใหญ่ไปเลยดีกว่า เพื่อจะได้แบบอันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวแก้มมาดู เดี๋ยวพามาดูดอกใกล้ๆเพราะว่า เออกล้องหน้าอาจจะไม่อันนี้เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะทุกคนที่แก้มบอกให้ทุกคนดูว่ามันเป็นดอกสี coffee นี่ มันสวยจริงๆ มันไม่ใช่สีเหลือง ไม่ใช่สีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นแบบสีออกแบบ coffee coffee กาแฟค่ะ สวยนะ ต่อไปค่ะนี่เลยสีขาวที่แก้มเลือกไว้เนาะนี่โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้แก้มก็จะอยากจะบอกว่าแก้มมีความสุขมากๆนะคะ ชอบไปเดินดูอะไรแบบนี้แหละค่ะทุกคนชอบลุยๆไปดูต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงๆคืออยากซื้อมาเยอะมากๆแต่ว่าอืมงบน้อยแล้วก็แบบมันซื้อมาเยอะแล้วนะคะเราค่อยๆเก็บสะสมดีกว่าสำหรับเงินที่เราแบบเออเหลือแล้วก็ชอบอะไรค่อยๆสะสมนะคะอย่าซื้อทีเดียวตุ้มนึงเพราะว่าเนาะถ้าเกิดน้องเป็นอะไรมาเราก็เสียดายนะคะซึ่งปีนี้แก้มก็จะลองทดลองเลี้ยงเอ่อน้องกุหลาบไปด้วยนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นต้นพวกแคคตัสพวกกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม้ใบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบเราก็ถ้าดูแลเขาเขาก็น่าจะสวยตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะก็ มาเป็นเพื่อนกันนู่นนี่นั่นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนะคะ เป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปว่าแก้มจะพาทำอะไรหรือไปดูอะไรที่ไหนยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้มขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย